สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านครับ อาจารย์ครับ ชื่ออาจารย์เผ่าพงศ์ฟอร์ดสูงเนินนะครับ อาจารย์เป็นทนายความนะครับ การศึกษาอาจารย์นะครับ จบนิติศาสตร์บัณฑิตนะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นิติศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง เนติบัณฑิตไทย ผู้สอบผ่านการอบรมวิชาว่าความ หรือใบประกอบวิชาชีพทนายความ ผู้ผ่านการอบรมที่ปรึกษากฎหมายในศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดีศาลเยาวชนและครอบครัว ผู้สอบผ่านหลักสูตรกฎหมายปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง ตัวย่อกสปครับ ปัจจุบันนะครับประกอบอาชีพทนายความนะครับ เป็นทนายประจำธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนในตำแหน่งทนายความครับ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำแนวรายวิชานะครับ เกี่ยวกับเนื้อหานะครับ จุดมุ่งหมายของรายวิชานะครับ เพื่อให้นักศึกษานะครับได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความหมาย ลักษณะบ่อเกิดของกฎหมายรัฐธรรมนูญ แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ แล้วก็สามารถอธิบายถึงหลักการสำคัญสำคัญในกฎหมายรัฐธรรมนูญได้ ในตัววิชากฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับอาจารย์ได้รับมอบหมายนะครับจากทางมหาวิทยาลัยนะครับ ให้ดำเนินการดูแลการเรียนการสอนนะครับ ในส่วนของกฎหมายวิชานี้นะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาครับในส่วนวิชาของอาจารย์เนี่ยการแบ่งเกรดนะครับ แบ่งคะแนนนะฮะในการเข้าเรียนในการทำรายงานอาจารย์แบ่งดังต่อไปนี้ครับ อาจารย์สังเกตจากพฤติกรรมนะครับ แล้วก็การเข้าเรียนการทำรายงานกลุ่มนะครับ แบ่งเป็นทุกๆสัปดาห์นะครับ สัดส่วนของคะแนนจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ คะแนนนะครับ มีการสอบกลางภาคนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ คะแนนครับ สอบปลายภาค สี่สิบ คะแนนครับ แล้วก็มีความรับผิดชอบในการส่งงานนะอีก ยี่สิบ คะแนนครับ รวมแล้วได้ หนึ่งร้อย คะแนนครับ นี่ก็เป็นแผนการประเมินการเรียนรู้การให้คะแนนในรายวิชากฎหมายรัฐธรรมนูญของอาจารย์ครับ